ปลีกวิเวก เก็บตัวเงียบอยู่ที่ดิน 200 ไร่ บ้านสวนทองจันทร์ หนิง นิรุตติ์ เตรียมทิ้งวงการเป็นเสือนอนกิน เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือของวงการบันเทิง สำหรับ หนิง นิรุตติ์ ศิริจรรยา หรืออาหนิง ผู้ที่คร่ำหวอดในวงการมานาน และยังคงเป็นขวัญใจแฟนละครจนถึงทุกวันนี้ ด้วยฝีมือทางการแสดงที่แค่เห็นชื่อก็การันตีคุณภาพได้ ตอนนี้ใกล้จะก้าวสู่วัย 80 แล้ว แต่ตอนนี้ 76 ปี ไม่คิดอะไรมาก คิดแค่วันนี้พอจะทำยังไงให้อยู่ถึง 90 ปี อยู่แบบไม่พึ่งใครเขา ไม่นอนติดเตียง เราก็พึ่งพาตัวเองไปก่อน เป็นบุญที่สุดก็อยากไปแบบนอนให้สบายเลย คิดถึงขั้นนั้นเลย ผมไม่วางแผนชีวิตอะไรเลย เพราะชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอน เราพร้อมจะไปได้ทุกเมื่อ ส่วนที่ทำอาชีพนักแสดงยังไม่เกษียณ ตัวเองอายุขนาดนี้ ผมยังไม่คิดจะวางมือการแสดง ถึงแม้จะมาทำธุรกิจตัวเอง ผมจะเลิกแสดงก็ต่อเมื่อไม่มีใครจ้างเรา และกลับไปทำงานที่บ้านทำสวนที่จันทบุรี ตอนนี้ดูแลทั้งหมด 229 ไร่ ซึ่งทำเป็นป่าหมดเลย พอเราเริ่มปลูกป่าผลไม้ที่มีอยู่ก็เหี่ยวเฉาตายไป เพราะเจอแดด ที่พออยู่ได้ก็มังคุด แต่ว่าทุเรียนก็เสียหายไปบ้าง แต่ก็ยังเหลืออยู่เพราะไม่ได้เป็นทุเรียนป่าแบบโบราณ ของเราเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ชะนี ก้านยาว เราก็รวยจากอะโวคาโด ให้คนงานขับรถกระบะแล้วก็ไปส่งตั้งแต่ตลาดผลไม้ที่เนินสูง ซึ่งก็ให้ชาวสวนเขารวยไปเถอะ เพราะการที่จะรวยได้ต้องทำงานหนักมาก แต่ตอนนี้ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ทุเรียนตัดที่สวนลูกหนึ่งต่อกิโล 170 บาท เราก็งงว่าทำไมได้เยอะขนาดนั้น เพราะเราไม่ได้มองถึงเรื่องธุรกิจ การทำงานการแสดงของเราได้ไปเกือบทุกจังหวัด และความรู้สึกส่วนตัว ผมอยู่กับบ้านนอกมาตั้งแต่เกิด เพราะมันไม่ได้มีความเจริญอยู่ในประเทศไทยเท่าไหร่ ซึ่งผมไม่เคยคิดไปถึงเกษียณอายุ แต่ว่าเกษียณอายุเราทำควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่เราทำไปเพราะเกษียณแล้วต้องทำอยู่ ปัจจุบันนี้ผมยังไม่เกษียณอายุ เราก็ยังทำงานอยู่ต่อไปเรื่อยๆ เพราะเรามีค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนงานหรือค่าใช้จ่ายส่วนตัว ซึ่งเราก็สังเกตคนจันทบุรีว่าเป็นคนยังไง พวกเขาเป็นคนพูดจาโผงผางแต่จิตใจดี เพราะทุกคนเป็นเจ้าของสวน แล้วก็จะมีเหมืองแร่ มีบ่อพลอย มีน้ำตกครบ แล้วมันก็อยู่ใกล้บ้านเรา ถามว่าตั้งเป้าหมายกับชีวิตยังไง ผมคิดว่านอนหลับไปแล้วก็ตื่นมา ซึ่งถ้าหลับไปแล้วไม่ตื่นมามันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ส่วน 50 ไร่เราก็ให้คนงานดูแลเขา ผมเกิดมาเพื่อมาดูแลเท่านั้น ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเจ้าของตลอดเวลา และเราก็ใช้ความสุขอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุดค่ะ